ขายติมครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างกิ้งมาให้ความรู้สำหรับ Forza 350 ใครที่กำลังเข้ามาเล่นใหม่ๆเลยมือใหม่เลยแล้วกันนะครับ ยังไม่รู้ว่าปัญหา มันคืออะไรแล้วเราจะควรแก้ไขอะไรกับมันได้ดีนะครับ เนื่องจากว่า Forza 350 เนี่ยนะครับ ปัญหาคือเรื่องของชามหมุดหลังขาดกันเป็นประจำนะครับ เป็นมาตั้งแต่เมื่อปี 65 ประมาณสักเดือนตุลาเป็นต้นมาก็จะมาทำกันเรื่อยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่เข้ามาเล่น Forza 350 ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ไปหาร้านทำได้เลยนะครับร้านใกล้บ้านก็ได้ หรือจะกระโดดมาหาช่างกิ้งเลยก็ได้ วันนี้ช่างกิ้งให้ความรู้เลยแล้วกัน หลักๆเลยนะครับ ชามหลังเนี่ยเวลาเราออกทริปเดินทางไกลนะครับ ปัญหาคือตัวนี้เลยครับ ชามหลังเนี่ยขาดเห็นไหมครับ จะมีรอยย้ำนะครับ จะมีรอยฝังหมุดเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากคันนี้มันขาดมาแล้ว นะฮะพอขาดมาปุ๊บปัญหาคือสายพานนะครับ สายพานตัวเนี้ยมันก็จะไปตีกระแข้งเนี่ย แตก นะครับสอง พอชามสไลด์เนี่ยหลุดปุ๊บเราจะเดินทางไปไหนไม่ได้เลย เราจะต้องขึ้นรถสไลด์หรือไม่ก็ต้องหาเพื่อนช่วยยัน ฉะนั้นเราป้องกันไว้ก่อนนะครับ ป้องกันไว้ก่อนโดยการ เจาะฝังหมุด เจาะฝังหมุดทำแบบไหนอ่ะไปเดี๋ยวช่างกิ้งพาไปชมกันเลยนะครับรถคันนี้รถป้ายแดงนะฮะเพิ่งออกมาวันเดียวนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน ตามช่างกิ้งมาเลยครับ ช่างกิ้งก็จะถอดชุดชามเนี่ยนะครับ มาทำการ นี่ครับ เจาะนะครับ เจาะด้วย หัวแบ่งนะครับ จะแบ่งทั้งหมดเลยนะครับ เป็น6ช่องนะฮะ6ช่อง ปัดก่อนนะครับ6ช่องเสร็จแล้วเดี๋ยวช่างกิ้งก็จะ ทำเกลียว พอทำเกลียวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ช่างกิ้งก็จะเอา น็อตหกเหลี่ยมนะน็อตเปเปอร์แบบนี้ นะฮะตัวนี้เข้าไป นะฮะเจาะฝังแล้วก็น็อตจะโผล่ออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วช่างกิ้งก็จะทำการเชื่อมสแตนเลสปิดรูอีกทีหนึ่งไอตัวนี้ก็จะมีการป้องกัน เรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเอาไปท่องเที่ยวเดินทางไกลหรือใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ส่วนตัวนี้นะตัวนี้ถึงจะย้ำหมุดมาแล้วก็จริงนะฮะแต่เป็นไงครับ มันสึกนะฮะมันสึกไปแล้วเนื่องจากว่าหมุดมันขาดไปตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็ขอลูกค้าเก็บไว้ฉะนั้นแล้วมือใหม่เลยนะครับสำหรับ Forza 350 ที่กำลังมาเล่น ตัว 350 ใหม่ๆเลยแล้วยังไม่มีความรู้ด้านนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าปัญหามันมีอะไรยังไง ฉะนั้นให้แนะนำเลยครับ อันดับแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือเจาะฝังหมุดอันดับ2นะครับซื้อบูชสแตนเลสใส่ล้อเลยครับเพราะว่าบูชสแตนเลสนี่ปัญหาคือใช้งานนานไปสักพักหนึ่งปุ๊บล้อเขาจะส่ายโยนไปโยนมาอันดับ2เลยครับแล้วก็ตามลงมาเรื่องของการปรับองศาหน้าชามนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวเดินทางไกลให้อัตรา torque แรงบิดติดไม้ติดมือมากขึ้นกว่าเดิมเลขไมล์เพิ่มขึ้นเน้น touring ก็ไปจัดชาม touring เน้นซิ่งก็จัดไปแนวซิ่งไปได้เลยนะครับอันนี้ช่างกิ้งแค่ ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ไม่มีความรู้แล้วก็คนที่กระโดดมาเล่น Forza 350 โดยตรง แล้วเรายังไม่รู้ปัญหาว่าปัญหามันเกิดจากอะไรวันนี้ช่างกิ้งนำความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากให้เพื่อนๆทุกคนสำหรับชาว Forza 350 ครับโอเคครับ